ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้ผมได้มาร่วมแบ่งปันพระวจนะ ของพระเจ้าในวันนี้อีกครั้งนะครับ ก็ ขอแทรกเรื่องของนางรูธก่อนเนาะ ใครที่รอฟัง นางรูธก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราจะ แวะมาดูในหนังสือสุภาษิตกันอีกครั้งนะครับ อีกนิดนึงเนาะ ทุกคนรู้กันดีนะครับหนังสือสุภาษิตเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ ปัญญาที่ถูกต้องตามแบบของพระเจ้านะครับ เป็นหนังสือที่บอกเราว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเนาะ และในพระคัมภีร์ฉบับ แปลมาตรฐาน 2011 นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีคำว่าจง เยอะมากนะครับมากถึง137 คำนะครับจากทั้งหมด 31 บทเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเล่มอื่นจะมีคำว่าจง มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ สำหรับเรื่องที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับจะ อยู่ในหนังสือสุภาษิตบทที่ 4 ก็คือคำแนะนำของพ่อนะครับ ทุกคนรู้กันดีนะครับสุภาษิตเล่มนี้ถูกบันทึกโดย กษัตริย์ซาโลมอนนะครับ ที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาในทางของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรง สอนกษัตริย์ดาวิด ว่า ต้องทำตามพระเจ้ายังไงนะครับจะรักพระเจ้ายังไงนะครับอะไรที่ ทำแล้วเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับ แล้วดาวิดก็นำ คำสอน ของพระเจ้านี้มาสอนกับ ลูกนะครับก็คือซาโลมอนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกษัตริย์ ของอิสราเอลต่อไปต่อจาก กษัตริย์ดาวิดนะครับ ซาโลมอนก็ บันทึกคำสอนของพ่อนะครับ รวบรวมไว้เป็นหนังสือเป็นคลังความรู้นะครับเพื่อที่จะได้ใช้สอนลูกๆของซาโลมอนต่อไปนะครับ ซึ่งก็รวมถึงพวกเราด้วยเนาะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ใน บทที่ 4 นี้นะครับข้อ 3 ถึง 5 เขียนไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าเป็นเด็กอยู่กับพ่อข้า อ่อนเยาว์และเป็นแก้วตาของแม่ข้า พ่อสอนข้าว่า ให้ใจของเจ้ายึดถ้อยคำของพ่อไว้ให้มั่น จงรักษาบัญญัติของพ่อ และมีชีวิตอยู่ จงเอาปัญญาและจงเอาความรอบรู้ อย่าลืมและอย่าหันจากถ้อยคำแห่งปากของพ่อนะครับ ก่อนจะเริ่มเราจะมาอธิษฐานกันก่อนนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณในความรักของพระองค์ เราขอให้ค่ำคืนนี้พระองค์ทรงอยู่กับเราและ ประทานสติปัญญาให้เราเข้าใจในพระวจนะของพระองค์อย่างถูกต้อง ขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเรา เราขอ พึ่งพาพระองค์และขอบคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สำหรับเรื่องที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับจะอยู่ใน หนังสือสุภาษิตบทที่4นะครับข้อ20ถึง27นะครับ ผมจะขอก้านช่วยอ่านให้เราใน สุภาษิตบทที่4ข้อ20ถึง22ก่อนนะครับ
ลูกเอ๋ย จงใส่ใจถ้อยคำของข้า จงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของข้า อย่าให้มันคลาดสายตาของเจ้า จงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้า เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบ และเป็นพลานามัยแก่กายทุกส่วนของผู้นั้น
ขอบคุณครับ พี่น้องครับเมื่อเราเห็นคำว่าจงนะครับ ในพระคัมภีร์เนาะความหมายก็ เป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำที่ พระเจ้าบอกกับเราว่าต้องทำนะครับ ถ้าพระเจ้าพูดกับเรานะครับ พระองค์สั่งใครครับสั่งเรานะครับ ฉะนั้นคำสั่งพวกนี้ เราต้องเป็นคนทำ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าบอก แล้วพระเจ้าจะเป็นคนทำให้เราเนาะ และพระเจ้ารู้ครับว่า มนุษย์ อย่างพวกเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับเป็นสิ่งที่เราทำได้ มันจะแยกอยู่สองส่วนนะครับคือส่วนที่ พระเจ้าสั่งให้เราทำซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ กับอีกส่วนหนึ่งคือสิ่งที่ทำได้ยาก เป็นสิ่งที่ เราทำไม่ได้นะครับพระเจ้าก็จะทำให้เราพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้เองนะครับ โดยการส่ง พระเยซูมาไถ่บาปให้กับพวกเรา นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำให้เรา ขอบคุณพระเจ้านะครับ ในข้อ 20 ถึง 22 ที่เราอ่านกันไปนะครับ บอกว่าลูกเอ๋ยจงใส่ใจถ้อยคำของข้า จงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของข้า อย่าให้มันคลาดสายตาของเจ้าจงรักษา มันไว้ภายในใจของเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกกับเรานะครับว่า เป็นคำสั่งแรกนะ ว่าเราจงใส่ใจถ้อยคำของพระเจ้านะครับ จงตั้งใจฟังให้ดีนะครับ และจงรักษามันไว้ในใจ อย่าให้มันห่างจากใจของเรานะครับ พี่น้องครับอะไรก็ตามที่อยู่ในใจของเรานะครับเรา จะไม่ลืมมันใช่ไหมครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่ เรานั้นให้ความสำคัญกับมันเนาะ ความรู้ต่างๆที่เราเคยเรียนนะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนครับ สมองนะครับเก็บไว้ในความทรงจำเนาะ เมื่อนานไปเราก็มีโอกาสที่จะลืมมันได้นะครับอย่างผมนี่ก็ลืมประจำนะครับ เงินที่เราได้มาเราเก็บไว้ไหนครับเก็บไว้ในความทรงจำเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> หายไปไหนหมดไม่รู้ <laughs> แต่ถ้าเรา ใส่ใจนะครับเราทบทวนเราอยู่กับสิ่งนั้นตลอดนะครับเราให้ความสำคัญ เราจะไม่ลืมมันนะครับ พระเจ้าบอกให้เอาถ้อยคำของพระเจ้า มาไว้ในใจ ให้เราให้ความสำคัญนะครับให้เรานึกถึงอยู่ตลอดเวลา ต่อไปนะครับข้อ22บอกว่าเพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบ และเป็นพลานามัยแก่กายทุกส่วนของผู้นั้น เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ ดีนะครับแก่กายทุกส่วนนะครับเป็นชีวิต ในทางของพระเจ้านั้นดีนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผู้ที่รักษาถ้อยคำของพระเจ้าไว้ในใจดีตรงไหนครับ ดีกับทุกส่วนเลยนะครับดีทุกตรงเลย เราจะมาดู หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับ จะขอพี่มนต์อ่านในสุภาษิตบทที่4ข้อ23นะครับ
จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ
ขอบคุณครับ คำสั่งต่อมานะครับจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำ ออกมาจากใจ คำว่าระแวดระวัง มันเป็นยังไงครับ มีใครบอกได้ไหมว่าระแวดระวัง คืออะไร
ระมัดระวัง
มา
ระมัดระวังนะครับ
เอาใจใส่ เอาใจใส่
เอาใจใส่นะครับ มีใคร อธิบายเพิ่มเติมได้อีกไหมครับระแวดระวัง ผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุตินะครับ ก้านนะตอนนี้ก็ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะวันที่19เหลืออีก
10 วัน
12 วันนะครับเงินเดือนก็จะออกเนาะ สมมุตินะครับแล้วตอนนี้ก้านเหลือเงินในบัญชี เหลือตั้ง500 บาท นะครับ กับอีกแค่12 วันเองเนาะจะใช้ยังไงหมดเนาะ500 บาทเนาะ
หมดตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ
อย่างตัวอย่างเนี้ยครับก้านควรจะระมัดระวังในการใช้เงินไหมครับ น่าจะต้องเนาะต้องระมัดระวังเพราะว่า เหลืออีกหลายวันเนาะ ในพจนานุกรมภาษาไทยฉบับ ราชบัณฑิตยสถานนะครับบอกว่า ระแวดระวังคือ สอดส่องดูแลอย่างรอบคอบนะครับดูแลให้ถ้วนถี่ ในภาษาอังกฤษ คำนี้หมายถึงการเฝ้ายามนะครับ เฝ้ายามนี่ต้องเฝ้าตลอดเวลาถูกไหมครับเหมือนทหารเนาะเวลาเฝ้ายามนะครับ ต้องเปลี่ยนกะนะครับเฝ้าตลอดเวลาเนาะผลัดกันเฝ้ายาม อย่าไปนึกถึงลุงยามที่เฝ้าหมู่บ้านเนาะอันนั้นหลับตลอดนะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่การระแวดระวังนะครับ จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ ในข้อนี้บอกว่า เรา จงเฝ้าใจของเราให้ดีนะครับเพราะว่าการกระทำทุกอย่าง ออกมาจากใจนะครับ ใจเราอยู่กับอะไรเราก็จะแสดงออกมาอย่างนั้นนะครับบางครั้งเราแสดงออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่รู้ตัวเลยก็มีนะครับ เพราะว่าใจเราอยู่กับสิ่งนั้นเนาะ ถ้าใจเราอยู่กับโทรศัพท์นะครับบางครั้ง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลดล็อกโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ปลดล็อกเนาะ หรืออาจจะรอข้อความบอกว่า พัสดุของคุณ ถูกจัดส่งแล้วนะครับ อันนั้นก็สายช็อปเนาะ ใจก็อยู่กับการช้อปปิ้งนะครับ พระเยซูก็ได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ใหม่ด้วยนะครับในมัทธิวบทที่15ข้อ11 17ถึง19เดี๋ยวผมจะอ่านเองนะครับ ไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั้นแหละ ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ข้อ17ถึง19บอกว่า ท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือ ว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปากก็ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปาก ก็ออกมาจากใจสิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้ายการฆ่าคน การเป็นชู้การล่วงประเวณีการลักขโมย การเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายล้วนออกมาจากใจ นี่ก็ เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสเอาไว้นะครับ ในพระคัมภีร์นี้สอนให้เรา ว่าทุกอย่างนั้นออกมาจากใจฉะนั้นอย่าให้ สิ่งที่เป็นมลทิน อยู่ในใจเรานะครับ เพราะว่าการกระทำแสดงออกมา เราก็จะเป็นมลทินไปด้วยนะครับ ในทางของโลกนะครับไม่รู้วิธีการควบคุมใจนะครับ เราในทางของโลกใช้วิธีแก้ปัญหายังไงครับสร้างกฎ ขึ้นมานะครับเพื่อบังคับ เยอะแยะมากมายเนาะ มันเป็นการบังคับการแสดงออกมานะครับ เพื่อควบคุมการกระทำ นะครับ นั่นเป็นการแก้ไขภายนอกนะครับ แก้ที่ปลายเหตุเนาะไม่ได้แก้ที่ ในใจนะครับ ไม่ได้แก้ภายใน แต่พระคำของพระเจ้านั้นช่วยชำระล้างเราช่วยชำระจิตใจของเราจากข้างในนะครับ ต่อไปนะครับแล้วเราจะระแวดระวังใจได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราได้อ่านไปแล้วเนาะคือ ให้เราใส่ใจในถ้อยคำของพระเจ้าให้เข้ามาอยู่ในใจ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับให้พระคำของพระเจ้าอยู่ในใจ พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงเราจากภายในนะครับ เมื่อเราฟังคำเทศนาวันอาทิตย์นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานะครับก็จะทำงานในจิตใจ ให้เรารู้สึกสำนึกผิดนะครับให้เรากลับใจนะครับให้เราเปลี่ยนแปลงเราตัวเรา จากข้างในนะครับไม่ใช่บังคับ จากข้างนอกนะครับ ต่อไป จะขอ คุณขันแก้วนะครับช่วย อ่าน สุภาษิตบทที่4ข้อ24ถึง27ให้เราฟังนะครับ
จงทิ้งวาจาคดเสีย และความพูดโอ้โว ห่างจากเจ้า ให้ดวงตาของเจ้าเพ่งมองไปเบื้องหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า จงทำหนทางแห่งเท้าของเจ้าให้ราบ แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะมั่นคง อย่าเหลไปข้างขวาหรือข้างซ้าย จงหมักเท้าของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย
ขอบคุณครับ เราจะมาดูกันทีละข้อนะครับ จงทิ้งวาจาคดๆเสีย และให้คำพูดลดเลี้ยวห่างจากเจ้า เป็นเรื่องของการพูดนะครับ ให้เราระวังในการพูดนะครับ คำโกหกคำมุ่งร้ายคำพูดใส่ร้ายนะครับคำนินทา ให้ห่างจากปากของเรานะครับ อย่าพูด ทุกคำที่เราคิดแต่ว่าให้คิดทุกคำที่เราพูดนะครับ คำพูดหยาบคายคำด่าทอคำสบถ เราเจอได้บ่อยนะครับเวลาเราตกใจหรือเรา ขับรถนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนใหม่นะครับคำสบถเนาะจาก คำที่เราอุทานหรือด่าอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราลองเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น ขอบคุณพระเจ้านะครับลองฝึกดูนะครับผมก็กำลังพยายามฝึกอยู่นะครับ ขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับก็ เราขอบคุณพระเจ้าได้หมดนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ มีรถมาปาดเราแล้ว เราไม่ประสบอุบัติเหตุเนาะขอบคุณพระเจ้านะครับ หรือขอบคุณพระเจ้าที่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วแต่เราไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับแค่รถเป็นรอยหรือ รถเสียนิดหน่อยนะครับมันก็แก้ไขได้นะครับ หรือขอบคุณพระเจ้าที่ให้เราบาดเจ็บ ต้องนอนโรงพยาบาล นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเพื่อให้เราได้มีเวลาได้อยู่กับพระเจ้านะครับ ได้ เฝ้าใกล้ชิดกับพระเจ้า มากกว่าปกติที่เราไม่ค่อยนึกถึงพระเจ้าเท่าไหร่เนาะ เห็นไหมครับเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ ทุกเวลานะครับ ก่อนนอนเวลาเราล้มตัวลงนอนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าได้ ว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรา ผ่านวันนี้ไปได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับเหลืออีก11วันเนาะจะสิ้นเดือนขอบคุณพระเจ้านะครับ ลอง ฝึกดูนะครับ ถ้าเราจะนินทาว่าร้ายใครนะครับ ถึงแม้ว่า คนคนนั้นจะทำผิดจริงๆเนาะถ้าพี่น้องเราทำผิดจริงๆแทนที่เราจะพูดว่า หรือว่าเราประชดประชันหรือพูดแซะคนคนนั้นนะครับ ด้วยท่าทางที่ไม่ถูกต้องเนาะ พูดดูหมิ่นหรือยกตัวเองใช่ไหมครับหรือ พูดออกมาด้วยไม่มีท่าทีของความรักนะครับ ก็ลองเปลี่ยนใหม่เป็น อธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะครับดีกว่า ให้พระเจ้าช่วยเขากลับมา อยู่ในทางของพระเจ้านะครับเปลี่ยนเป็นอธิษฐานเผื่อให้เขา แล้วก็ให้พระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเราที่จะ คอยตักเตือนเขานะครับแล้วก็ หนุนใจพี่น้องให้กลับใจนะครับ จริงๆแล้ว ไม่มีใครสมบูรณ์นะครับ ทุกคนมีข้อด้อยนะครับข้อเสีย ที่ให้คนอื่นๆตำหนิเราได้ ทุกคนแหละครับมีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราอธิษฐานเผื่อดีกว่านะครับให้เราหนุนใจกันนะครับเสริมสร้างกันและกันดีกว่า ให้เป็น แสดงออกมาเป็นท่าทีที่ถูกต้องนะครับ นี่คือการระวังระแวดระวังในการพูดนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ดวงตาของเจ้าเพ่งมองไปเบื้องหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไป ข้างหน้าเจ้า ต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของการมองเนาะเป็นเรื่องของตาการมอง ให้เพ่งมองไปเบื้องหน้า จ้องไปข้างหน้านะครับ ผมก็สงสัยเนาะ ทำไมถึงต้องเป็นข้างหน้า ทำไมถึงให้มองข้างหน้า ผมก็นึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่งเนาะคือในตอนที่ โมเสสนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับ พระเจ้านำคนอิสราเอลยังไง ครับ พระเจ้าประทานเสาเมฆกับเสาเพลิงนะครับ ไว้ข้างหน้า เพื่อนำทางเรานะครับ พระเจ้าอยู่ข้างหน้าเรา พระเจ้านำทางให้เรานะครับถ้าเรามองไปข้างหน้า มันคือทางของพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองไปด้านข้าง เสาเมฆอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรา มองไปข้างซ้ายอย่างเงี้ยจะไปทางนั้นอ่ะ มันก็ไม่ใช่ทางของพระเจ้าเนาะ คำ จากข้อก่อนหน้าที่บอกว่าคำพูดคด คำพูดลดเลี้ยว ก็ไม่ใช่ทางของพระเจ้าเหมือนกันนะครับ ผมก็อ๋อ คือให้เรามองไปที่พระเจ้า นะครับ ก็คือเชื่อฟังพระเจ้าตามพระเจ้านั่นแหละครับ เอวามองไปที่ผลไม้รู้ดีรู้ชั่ว ที่พระเจ้าห้ามกินนะครับ ถึงแม้จะมองตรงใช่ไหมครับหรือมองข้างนะ หรือยังไงมองยังไงก็แล้วแต่เนาะแต่พอมองไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกอยากกิน เห็นว่าผลไม้นั้นน่ากิน บวกกับถูกซาตานล่อลวงเนาะ สุดท้ายเอวาก็ละเมิดคำสั่งพระเจ้า แล้วก็ลงในความบาป ดาวิด อยู่บนดาดฟ้าของปราสาทนะครับ มองลงไป ก็เห็นบ้านหลังนึง มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นภรรยาของคนอื่น อาบน้ำอยู่นะครับมองตรงไป จะมองข้างหน้าหรือมองด้านข้างนะครับ สุดท้ายแล้วดาวิดก็ไม่ได้เชื่อฟังคำของพระเจ้าก็ทำบาปเหมือนกัน ข้อนี้บอกให้เรามองไปเบื้องหน้า ซึ่งก็คือพระเจ้านั่นเองครับ เพราะว่าพระเจ้านำหน้าเรา พระเจ้า ชี้ทางให้เรา มองไปที่พระองค์แล้วเดินตามทางของพระองค์เป็นทางที่ถูกต้องนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อฟังนะครับเห็นไหมครับถ้อยคำของ ในพระคัมภีร์นั้นล้ำลึกนะครับ ฉะนั้นมองข้าง ซ้ายขวา ไม่ใช่ทางของพระเจ้านะครับเราก็อย่าไปมอง สิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่ทำให้เราหลงผิดนะครับก็อย่าไปมอง ต่อไปสุดท้ายนะครับ จงทำหนทางแห่งเท้าของเจ้าให้ราบ แล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะมั่นคง อย่าเหไปข้างขวาหรือข้างซ้าย จงหันเท้า ของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย ในสองข้อนี้ก็เกี่ยวกับเท้านะครับการเดิน ในที่นี้รวมถึงการ ดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ข้อนี้บอกกับเราว่าอย่าเหไปขวาหรือซ้ายนะครับ พอเราเข้าใจแล้วมันก็ง่ายแล้วเนาะ ผมเคยได้ยิน จากไหนไม่รู้นะบอกว่าทางที่ดีที่สุดคือ ทางตรง ได้ยินจากไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ซะทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วทางที่ดีที่สุด คือทางของพระเจ้านะครับ เหไปข้าง ไม่ใช่ทางของพระเจ้านะครับเราก็ไม่ต้องไปนะครับ ไปในที่ที่เรา จะได้อยู่ใกล้พระเจ้านะครับไปโบสถ์วันอาทิตย์นะครับไปเยี่ยมพี่น้องไปหนุนใจกันนะครับแบ่งปันพระวจนะซึ่งกันและกัน แค่นี้เองครับเข้าใจง่ายๆเลย มีอยู่นิดนึงนะครับบอกว่า จงทำหนทาง แห่งเท้าของเจ้าให้ราบนะครับ จงคำสั่งอีกแล้ว เราต้องทำทางที่เราจะไป ก่อนเดินไปนะครับ เราต้องเตรียมตัวก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็เดินไปเลยนะครับ เราต้องขัดเกลาจิตใจของเราไปด้วยนะครับ นำพระคำของพระเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ทางข้างหน้ามีเศษแก้วเราก็ต้องปัดมันออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะไม่สะดุดนะครับ ทางข้างหน้าเรามีอุปสรรค ถ้าเราไม่ไหวเราก็พึ่งพาพระเจ้า ขอให้พระเจ้าช่วยเรา โดยการอธิษฐานนะครับ พระเจ้าจะประทานสติปัญญา ให้เราผ่านปัญหาไปได้แน่นอน ขอให้เราวางใจในพระเจ้านะครับนำคำของพระเจ้าเข้ามาในจิตใจ ระแวดระวังใจของตัวเรานะครับ เชื่อฟังพระเจ้า มองตรงไปที่พระเจ้า นั่นคือทางที่ดีที่สุดนะครับ เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณในสติปัญญาของพระองค์ ขอบคุณในทางของพระองค์ ขอบคุณในคำสอนที่พระองค์ทรง ให้กับพวกเรา เราขอให้ทุกสิ่ง ที่พระเจ้า ทรงสอนเราอยู่ในใจของเรา และพึ่งพาพระองค์ ขอขอบคุณและอธิษฐานทั้งหมดนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน